สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC
สบายดีจ้ะ
มาสุขุสุขคนสบายดีลูก
ทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้ากัน
เย็น
ทุจ้า
ใช่ แล้วทำไมเบิดโทรศัพท์ มามามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้
เปิดห้านมื้อแรกเด้อวันนี้เด้อ
อ อุดหนุนอาทองเด้อปลาลุงเอ้ย
มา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  อุ้ย อุ้ย
ใช่มีตัวนอนบ่
เอ้ย
มีตัวนอนบ่
เปิดร้านมื้อแรกมื้อแรก
มาเบิ่งแม่เส้นให้มาเส้นให้
เปิดร้านวันแรกจ้า ป้าจ่อยมาประเดิม ป้าจ่อยก็วาสนามานั่งประเดิม มาละ
ข้อจังว่ามีข้าวไข่แล้วมันไงไข่ไปลูกกันนะ
เจ้าของ
กินข้าวอัน บอกไข่แล้วมาจับ
สงสัยสงสัย โอ้ยมือเย็นลูกเอ้ย
ยัง จอยเห็นยัง
เปิดห้างเปิดห้างใหม่อ่ะ
ฮะ นั่น ย่านบ่ย่านบ่มึงแม่อาท้องเห็นยังหัวแม่ มึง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 
อ่ะยืนเบิ่งยืนเบิ่ง
เราเห็นยังนึกว่าเบิ่งน้ำแม่หนูก็ได้
ลงใช้ผู้เบิ่งแม่แบนผู้ลูกเบิ่งแม่แบน
ดูมั่ง หัวน้ำแวน
อ่า จิ้วจิ้วนี่ฮะ
จิ้วจิ้ว
จิ้วจิ้วฮะ จ้าก่อนจ้าลูกจ้าลูก
จ้านะ
จ้าเลย
จ้า
จ้าลูก
ไปไหนใช่
แล้วเห็นบ่ในกระจกนะ
เห็นป่ะ
พุ่นเดี๋ยวบังพอ
เห็นป่ะ
จิ้ว ไหนคักว่าลูกคักว่า พุ่นเดี๋ยวบังพุ่นก็ได้
เดี๋ยว
จ้า
โอ้ย
เอ้ ย เออเด้ออ้า
ห้องลูกค้าให้อาในห้องลูกค้าให้อาลูก
คักแท้
เฮ้ยได้ มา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 สิมาลูกบอกลูก มามาเด้อจ้ะ
นกกระจาบ อ๋อมีลูกได้นี่เนาะ
แม่
นี่แหละ
มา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 จ้ะ
มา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 
มาได้ไหม
มาเด้อดอก ปี2 ปีได้อ่าไม่ได้เปิดห้างเลยบอกเลย
ห้านตำนานเปิดเด้อเด้ ห้านตำนาน
เปิดแล้วเด้อเพราะว่าหน้าหนาวแล้วก็เลยอยากเปิด ขนาดถ้ากันยังมือจังเลย
หนาวเลย
หนาวเลย ตอนแรกก่อนที่ไปเอาอะไร ข้าวบู
มาเด้อมาเด้อค่ะบอกลูก มาเฮาให้เฮาลูกค้ายัง
เข้ามา มาเข้ามา ไปอยู่ใกล้กะ ถ้าหนาวกะมาเด้อมาซาผมได้
คันกับมาซะเด้อเด้
ท่านกับมาซาเด้อ เนาะว่าเนาะ
คันกับมาซะผมเด้อป้าลุงค่ะ
เพราะว่าไปส่งลูกมาแล้วก็ ป้าจอยมาเปิดซิงบ่ได้นี่นะ
แม่น วาสนาได้นี่ได้วาสนาไม่จอยได้มื้อนี้ได้
ป้าจอยมาเปิดซิงให้เด้อวันนี้ด้า แม่แตนนี่ก็ยังมาเปิดซิงไงนี่
ใช่ใช่พูดอะพูดอะพูดอะมึงดูมึงดูเพิ่น
ไปไปไปดิ
อาทองเอายังใส่หัวไม่จอยมึงแน่เนี่ย ตัว อาทองเอายังเด้
โอ้ผมยาวอยู่ได้นี่
ยาวแล้ว
ผมจอยยาวเลยได้นี่
เอาลูก เอาแล้ว
มาลองเด้อ ตอนแรกไปรับลูกได้ <laughs> 3:30ไปรับลูก
8:30 9:00เปิดห้าง
9 โมงเปิด 9 โมง เลิก6 โมง <laughs> ถ้าว่าเช้ามาเช้าเลยกลับบ่ได้เป็นไงพี่น้อง
ต้องไปส่งลูก
แม่นถ้าเช้าหลายเฮากะบ่ได้เพราะว่า
มึงเด้อมึงเด้ออ่ะ
เฮาต้องตื่นมาเฮ็ดกับข้าว ให้ลูกแล้วก็จัง ไปส่งลูกตอนสิมาเฮ็ดผมบ่ได้ตอนเช้า
บาเจ้าแดงมึงเนี่ยเจ้าแดงมึงเนี่ยอาท้องเราเห็นยังหัวข่อยนะมึงในขณะ
นอกจาก 9 โมงขึ้นไป
พูดแม่มึงดูลูกแม่มึงดู
ถ้ามื้อใดบ่มีธุระต่อ
เดี๋ยวเปิดพุงให้ปลาลูกมึงว่า ดึงน้องเสือข้างในนะเออ เมียว
โอ้ ผมยาวเลยได้ผมไม่จอย
เอาแล้ว
ไปว่างก็มาเด้อมื้อนี้เนาะ นี่แหละ
ว่านี่มาแต่ว่าบ่ได้เปิดห้าง
กลับไปเวียกแม่ เอาไปเวียกเฮาก็บ่ได้อยาก กลับมากับยังบ่เปิด
สงสัยยังลูก ฮะ คักอ่ะ คักบ่ลูกคักบ่ คักอ่ะ
หลานก็ได้เอ้ยเจ้าแม่น
มึงเอาเด้อมึงเอาเด้อเดี๋ยวอาชิกให้เด้อ
มาซอยเด้อซอยอาเด้อ
มึงเอาเด้อ
ซอยอาเด้อ
มึงเอา จะปวนนะนี่น่ะ
เดี๋ยวอาสอนให้เด้อ เด้อ
เฮียนเอาเด้อ ไม่ต้องไปเฮียนเสียเงินเด้อมามึงเราเฮ็ดนี่เด้อจื้อเอาเด้อ
บ่ต้องเฮียนเสียเงินแต่อายังเฮียนบ่ได้เสียเงินเด้ เฮ็ดตัวจริงเลยบ่ต้องเฮียนเฮ็ดหน้านะ
เออมามามาเออเรียกลูกค้าเออมา
มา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 นั่งก็ข่อยนั่งก่อน
นั่งก่อน
นั่งก่อนก่อน
มามาโหโหควักปลาลงมาหน่อยไหม ควักมาควักมา มาเด้อจ้ะมาซาผมเด้อปลาลุงจ้ะ
โอ้
FC จ้ะ FC มามามาจ้ะบ่แม่นไปไปเลยจ้ะ
ไม่ใช่นะ
FC มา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 จ้ะ
นี่ นี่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 
นี่นี่นี่แม่จ้อยฉีดยาไหมนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งผมไม่จ้อยนี่
โคนดำอีกเล่น
no no
โนโน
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 no no
หมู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 ก็มาเห็นบ่หมู
มูก็มา
หมูก็มา เห็นบ่เนี่ย
ไม่ได้ซื้อตัวแห้งมัน แพงเลยไม่ได้ซื้อ ซื้อก็ซื้อมาไว้ใส่เอง ไอ้ซื้อมาไว้ขายอยู่
ชื่ออันขวดหน่อย
ให้มีทุนก่อนนะ
เอาไว้ขาย
ทุนก่อนซื้อขวดน้อยมาขาย ซื้อพวกกิ๊บพวกอย่างมาใส่ตู้ไว้ขาย สีย้อมผมไปซื้อมาเยอะซื้อมาไว้ขาย
เออ อยากได้ยังลูกบ่ลงบ่ลงญาติเสียงอูอีญาติญาติ
เห็นว่านี่เห็นว่านี่
มึงเอามึงเอาอ่ะเฮ็ดอ่ะ
คือกันอยู่ว่านี่ครับหั่น เบียดหั่นเบิด
หั่นเบียดบ่ <laughs> พ่อเป่าแห้งแล้วเอาพัดลมให้เป่า
เอาเองสิ
เป่าเองแล้ววะ เพราะว่าเป่าให้มันแห้งก็พอเพราะว่าแล้วหันพัดลมเงียดมาให้
จะนั่งเป่าเองเด้อเหรอวะ
แต่ว่าเขาหนีเขาอย่างอะเพิ่นเป่าให้เขาว่าบ่อย่างนี้ จมอย่างนี้จมอย่างนี้ลูกเอ้ย
ยำมันยำมันยำ จะกิบอาก็จักไปทางใดบ่
บ่บ่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ตกละ
กิบหนีบผม ยังบ่ได้หาอยู่ เรียนมันบ่คือกันเนาะ อันนี้เรียนมาจากประเทศไทยกับ อยู่ประเทศลาวก็บ่คือกันอีกได
แม่น
ประเทศลาวหั่นน่ะเป่าแห้งแล้วก็รีดเลย แต่อยู่ไทยนี่เพิ่นต้องไดให้ แห้ง เวลาเฮาหนีบผมก็บ่เสียว
ผมมันจังบ่เหนียว
แม่นเพราะว่าคล้ายๆแบบว่าผมใดน้ำมันมันแตกนะ สังเกตมึงโลดอันผมเฮาเป่าแล้วเฮามาหนีบนะ ผมแข็ง
แม่น
เหนียวอีก แล้วมันก็บ่อยากอยู่เลย มันแบบแป๊บเดียวมันก็ขึ้นโต ถ้าผมเฮาได้บ่แห้ง
เหนียวเหนียวเวลาถึงน้ำหน่อยนึงเหนียว หนีฮอดบ่ได้
ผมเสียไว้ เอาก็เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่ามันก็บ่อยากอยู่ อย่างเด้จมอีสัง
จมยังจมยัง
อ๋อ จมอีสังเด้หลาน เอาเงินว่ะ
แดด
เปิดเมื่อได้ห้านน่ะว่ะพรุ่งนี้แล้วว่ะ
งาม
เฮ็ดหยัง เออสิลองไปสร้างฟรีเว้าสร้างเว้าแท้นี่ว่ะ ทั้งที่สิอยากประดงประเดิมให้กันมันสร้างฟรีว่ะเอาไปลองว่ามันยังสิคือเก่าอยู่ว่าเพิ่นว่าโอ้ย แล้วเว้าเพิ่นเว้าไปตั้งแท้นี่ว่ะ เพิ่นให้ถ่ายกินข้าวเลย
อ๋อ เออลูกเฮ้อ
มาให้กันเลย แต่กินข้าว ไม่ตู้รับชิ้นไม่ตู้แล้วให้ถ่ายกินข้าว เลยถ่ายกินข้าว
ทอดเอ็นแห้งค่ะ เดินเพื่อนบ้านนะ
นี่ก็คือตัวนี้ข่อยก็มีสองตัว ตัวใดก็มีสองตัวเหมือนปลั๊กไฟซื้อมาโดยเฉพาะได้นี่ ซื้อมาโดยเฉพาะเพราะว่าบ่โดยเฉพาะมันจะช็อต มันจะไหม้หมด ซื้อปลั๊กไฟก็500 บาท
มาลองเด้อมาลองเด้อ
ลองได้ความเปิดเด้อ
หายากไอ้เปิดโอกาสเพื่อที่เปิดอ่ะ <laughs> เนาะว่าเนาะ คือจะเปิดก็เปิดได้อาทองนะจ๊ะ
มีธุระก็ไป โอ้ หมูชวนไปใส่ไปได้ เนาะ3 โมงครึ่งแล้วค่อยไปอีก ยายืดการนั่นคือแบบซื้อมาไว้เยอะแต่ว่ายาโกกนี่ถ้าซื้อก็ซื้อมาแบบ ขาย
ชื่อแบบว่าขายแบบตลอดแล้วนะ จะเอาเท่าไหร่
เพราะว่า ย่อมเนี่ยมันเรื่องมาก
มาแล้วว่าห้าเฮ็ดให้บัด อ่ะ
แต่ว่ายืดนี่เขายังว่าใส่ยายืดแล้วก็จบ แต่ว่าอันย่อมเนี่ยมันใส่แบบ
เอาแบบนี้ได้บ่เห็นเนาะแล้วบ่แพงสินะ
หลาย สีมันยากแล้วเพื่อจะได้ แต่ว่า ขนาดโกกสีข่อยนี่ไว้ได้ถ้าผมดำผม ทำผมเจ้านี่ยังบ่ได้ถ้าบ่เฮ็ดหลายรอบ ต้องมีเส้นมีไฮไลท์อีก ข่อยเฮ็ดไฮไลท์ตลอด ผมมันก็เลยติดเงา
อ๋อจะดึงส่งว่าไม่ได้ปลาลุงเมืองอยู่นะ
หนาวแล้วลูก
อ่ะ ว่ากัน
เฮ้ย บอกไอ้บิวอยู่ไอ้บิวว่าสบายแล้วมั้ย
อ้าวบอก
บิวไม่ไปโรงเรียนฮะ
ไปโรงเรียนครับ
ว้าว
เอ้ยบิวเอ้ยมานั่งสิไข่หัวเด้อ
บอกไอ้บิวว่าหัวฟูไปนี่ผมไปว่ะ
มาเด้อจ้ะ มานั่งสิไข่หัวเด้อปลาลุงเอ้ยจ้ะ
มันก็จะได้ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง
ได้จริงๆนะเท่าไหร่แล้วก็พอแล้ว
แม่น
แต่ว่าอันนี้เห็ดให้นั่นเลยพี่น้องเห็ดให้เมืองเลย
ประเดิมเลย
เปลิมเปลิม
ผมก็จอยหน้าหนาเลย
แม่นเริ่มหนาอีกเลย ตะกี้นั้นมันล้นเลยอันนี้ไม่ได้ล้นเดี๋ยวนี้ ข่อยกินพวกอาหารชงอาหารเสริม
มึงแม่กิบข่อยซื้อมาเป็นแพงนะแต่เดี๋ยวนี้บ่ยากฮะ อันเพราะว่ามันหูหมองซื้อเลยเด้ ตะกี้นั้นบ่จักหมองซื้อคิดว่าต้องไปซื้อสวรรค์อย่างเดียว
จุ๊บแน่จุ๊บแน่ จุ๊บแน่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  บ่หายจุ๊บบ่ หมอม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 
มอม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 
บ่หายจุ๊บอีก
เบิ่งดูเบิ่งนะแม่ตัวลูก
ให้งาน
เดี๋ยวยามร้อนนี่ต้องซื้อพัดลมแล้วตอนนี้บ่ต้องใช้ตอน
หนาวแล้วตอนนี้
เอาแล้วซื้อพัดลมตั้งเอามันจะง่ายแล้ว
ตั้งแต่ที่
ไปไม่ขับรถขับไป
งัวน้อยวัดงัวน้อยสิเข้ามาเลยวัด งัว
ว่าหน่อย
งัวน้อยนะ
โอ้ยปินมึงกินได้มั้นี่ สิมาสะขนบ่ งามแท้เสียงเพราะอยู่
งัวน้อยช่างเข้ามาให้บาทนะวะ
มันคิดว่าแม่มันอยู่นี่บ่ เครื่องก็ยังบ่ได้ซื้อเข้ามาดอกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าโละถิ่มบ่แล้วว่านี่แต่มีอยู่4คนแต่ว่ามีแต่สีแบบนี้สี คนแก่สีผสม เราต้องผสม สีแค่สั้นเบิดเลยเอาไปโปกเบิดเลย ว่านี่โละถิ่มเบิดเลยพวกแบบนี้
บ้านงัวน้อยบ้านงัวน้อยวิ่งกระดองเลย
เฮ็ดม้วนร่อนก็ได้เด้อ ไปเฮ็ดร่อนก็ได้เฮ็ดตรงก็ได้
เห็นงามได้เราเห็น
เฮ็ดร่อนก็ได้เฮ็ดตรงก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยก็ได้แต่ว่า ซอยแต่ผมผู้หญิงเด้อ
ดีดอก
ตัดแต่ผมผู้หญิง จะซอยเดี๋ยว นั่นก่อนมีเงินก่อนติดน้ำอุ่นบัดนี้ ให้สร้างมาติดให้ เครื่องมันมีอยู่แต่ว่า ต้องหาเงินค่าจ้าง เครื่องน้ำอุ่น สบายซื้อให้ นี่ก็
ทองเห็ดให้
แม้แต่หนีบก็ยังบ่ที่แบบนะ
นมบ่ อยากกินนมนะกินแม่มนะ
งัวนะลูก งัวมันห้องว่ามันห้องอยากกินนมบ่ ฮะ
กินแม่มบ่ลูก
ทำร่อนก็ได้ทำตรงก็ได้
เออเดี๋ยวสิแล้วอะไรนะสิแล้วอะไรเดี๋ยวพาไป
ไปข้าวนะหลานนี่
ลงไปตัวชียวมพับไพ่ค่ะ
ว้าย มันแดงงัวน้อยมันยังขี้ดื้อนะมันไล่อยู่นะ มันไล่ชนเจ้าใด
ลงไปเมื่อไหร่เจ้าเลย
งัวน้อยมันไล่ใด
ไม่ย่านบ่
ฮะดิฮะดิ
ห่านหูว่ะ
โอ้ยประเดิมให้อาก็ได้อีเอออยู่ สิบ่อีวัดมือสิบ่
เออดีด <laughs> ดีดบ่ผมนี่ ฮะ งามแล้วติ อยากมีผม
ฮะ จะมีผมบ่ ฮะ ฮะ แม่มีบ่
แม่มีเปล่าคนนะ
อันนี้นะแม่เพิ่นนะแม่มีห้องแม่จอยเพิ่นบ่ห้องแม่มี
ยันดู
ห้องชื่อจริงแล้วได้เพิ่นน่ะ
ลูกคน ยันแม่ดื่มนะ
ขนาดไอทิศยังบ่ฮู้เพิ่นแม่มีแม่มีอยู่
บ่ได้คอยมีคนห้องอะไรฮะเบ้าเลย
นี่บ่ผมลูก ไป
เออแม่มีเห็ดอยู่นี่นะแม่มีเสริมสวยอยู่นี่นะ
แม่มีว่ะแท้จริงบ่ได้มีไปห้อง โอ้เห็ดว่ะ
ส่วนมากก็มีแต่จ้อยของแต่ห้อง
บ่ได้ห้องมีแต่จอยเพิ่นแม่มีเพิ่น แต่ก็ไม่ใช่แม่มีนะ
ใช่แม่มีนะเสียมึงนู้เสียปลาลุงมึงนู้คนไหน
ก็ได้แม่มีนะลูก
คนไหน
อ่า
ใช่แม่จอยเลยค่ะ ใช่แม่จอย
ใช่อาเลยค่ะ อหย่าง ใช่อานะ ไปใช้
เราไปหัวแม่ก็บ่แล้วแล้วนะ เนาะ ไล่ <laughs> ไล่ลูกค้าเองบ่ <laughs> ไล่ช่างไปบ่นี่นะ
แม่มี
บ่สิแม่สิให้มึงบ่หน่อยเอายืดยืดยืดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่บ่หน่อย
เห็นว่างัวหน่อยนะแวนนะลูก
เห็นบ่บ่หน่อยไม่ได้วัดไม่เด้อ นะนะมาหาวัดจ้ะนี่ มาหาวัดนายอ่ะ
ลงมาจ้ะลงมาลงมาจ้ะ
อย่าไปยอมปลักไพ่เถอะลงนะ
บ่ยอมดอกเอาไว้แต่โต๊ะ ไปลง นี่ ไปหางัวเด้องัวชนเด้อ ยังสิมากอดอาไว้จิ
บ่ให้เฮ็ดได้
ไม่ให้อาเฮ็ด
สงสัยพยานแม่เจ็บนานี่นะ
หมูเด้อลูกเด้อเห็นบ่เห็นบ่หมูมันกินต้นไม้อาเห็นบ่ เห็นบ่
มามันสิไปกินของอาไปไล่เอ๊ะ
เห็นบ่หมูนะลูก
แม่บอกไปไล่ยายสาวแม่งูหน่อยเยอะแมนมาซนไหน
โอ้ยมันชนได้ แม่นบ่ชนที่ลูกมันแล่นโค้มได้นะ มาหน่อยนะเออ
เออไปไปเหรอ
เป็นไร มันกินต้นไม้อาบ่ลูกบ่
เออผมข่อยมันยาวอีกแล้วเนาะ
ยัง เดี๋ยวก็เซ็ตข่อยได้
<laughs> บ่หึงนอกติ
เห็นว่าลูกงัวน่ะ อีหล่าอย่าไปเด้องัวชนเด้อ
งัวโซนนะว่างัวโซนนะฮะ
งัวหน่อยเชอะ อ้าว โอ้แต่แพงเลยโอ้ไปน้ำก็มีเด้อเนาะ
เจ้าก็บอกราคาคนนี้
โอ้ไปน้ำนะ
อืม
โอ้ไปน้ำ100,000
อืม เจ้าเฮ็ดคือเฮ็ดให้ข่อยนี่ได้ซะแบบนี้เด้
อันนี้บ่ แล้วแต่ผมสั้นผมยาวเด้อ
อืม
ยาวหลายกะ60 เนาะ
อืม จำของข่อยนี่เด้
จำ ของเจ้านี่
อืม
อันนี้ข่อยเอาของเจ้า50
เออ จริงๆจำของป้าจอนี่60เด้อพี่น้อง
จำของป้าจ้อยนี่60
แล้วแต่ผมนะผมสั้นไอ้ผมบางผมหนา
ผมยาวหลายมันกะเพื่อสิแล้วแล้วเนาะ
มันยาวมันก็เฮ็ดยาก
คือกันอยู่ไทยคือกัน อยู่ไทยก็150 200
เฮ้
120 โอ้เกือบนี่ก็ได้
เอาบ่
โอ้อย่าตีนอาอีกคืบอาอีก
อาเจ็บนะฮะอาเจ็บนะฮะ
คืบตีนอาอีก อย่างนะ
นี่หน่อย งามแล
เสร็จ้แล้วนี่วัดวัดแล้วอะไรนี่วัด
ว งามแล้ววัดงามแล้ว
งามหรือยังวัด
สวยแล้ว
งามหรือยัง
นี่
นี่
สวยแล้วจ้านี่เด้อนี่เด้อกะสิเงาเงาแบบนี้เด้อจ้า
นี่ <laughs> แล้วแล้ว หลานก็ได้เนาะ
อยู่น้ำอายค่ะเอ้ยแม่ไปเอาเงินมาจ่ายกันเด้อ
เอ้ย เสร็จแล้วจ้า ทูจ้าแล้ว
อาก่อนติดบ่ได้
จ้าโอ้จ้า
ประเดิม
โอ้ย
เปิดประเดิมครั้งแรกครับ
ฝุ่นฝุ่นประเดิมกับสีดงสีดังอยู่ดอกออดแอดออดแอดออดแอดอยู่
เอ้ย เอ้ยไปอยู่น้ำอาปะ
ทั้งดังทั้งโด่งบัดนี้โว้
นะอาเฮ็ดยังนะอาเฮ็ดยังนะ
ฮะ บ่ลูก ทั้งโด่งทั้งดังว่ะนี่ ว้าย หลานน้อยนี่ว่าประเดิมอานี่ แม่จ้อยไปเอาเงินว่ะ หา โอ้ย ใส่ออดแอด ออดแอด ออดแอด ออดแอดหนึ่ง ไปใช้ลูกนะ เหยียบน้ำเด้อ น้ำ เห็นว่ามันหัวออกนะ น้ำ น้ำ แมว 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 มาแม่ ผู้เบิ่งแน่งัวน่ะ งัวหมู่น่ะ เห็นบ่ เดี๋ยว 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 เร็ว มา มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ เข้ามาในพี่ ฮะ <laughs> เข้ามาในพี่เลย ผู้ เข้าในห้างไป ไป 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 งัวสิไล่ไป มาไหม มา มาไหม อู้ น้ำ เอา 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 เปียก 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 เอา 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 เบรก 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 เอา เอา เบรก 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 เอา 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 สิไปใช้บัดนี้ เอา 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 เวียนหัวเลยบัดนี้ คืบยังกระดกเดี้ยแท้น่ะ ออดแอด ออดแอด แท้แท้ เห็นเงาเจ้าของว่ะ มันแม่ ยังแอนแอนนะ ฮะ แอนแอนแอนอยู่ ไป โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อเนาะ ลูกค้าข่อยแต่เช้านี่ ลูกค้าน้อย ลูกค้าหลาน หลานน้อยข่อยได้ อันนี้ แพงคือหยังนี่ แพงคือในตานี่ โอ้ ใส่ชุดเท่แท้ อันนี้ คือแท้ อันนี้ อากะจนอยากมีลูก <laughs> ผู้ดีให้วาสนาใหญ่ก่อนเนาะ ว่า
นี่ นี่
พ่อแม่พี่น้อง
มันมาเด้อ
มันมาเฮงๆ ว้าย นี่ ประเดิมป้าจ้อยประเดิมให้ได้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ เด้อเนาะ คักอยู่บ่เฮ้ย
คัก
สิแตะเฮ็ดผมไปงานไปหยังได้เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่งหน้าก็ได้
แต่งหน้าก็ได้ แล้วแต่ว่าสิงามหรือบ่งาม <laughs> ไฮไลท์ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฮไลท์เป็นช่อเป็นหยังหั่นเนาะ แล้วก็สิเปียสิมูนหรือว่าสิเฮ็ดร่อนเฮ็ดหยังได้เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ราคาก็มาเว้ากันเองแล้วแต่ผมเนาะ ฮ่าหมูหูประตูมีตู้ชุกอีกแล้ว ไปก่อนเด้อคลิปนี้ก็เด้อบ๊ายบายสบายดีลูก บายวัดบ๊ายบายเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบาย บายเลยกว่าหลานเอ้ยหน่วยตาข่อยนี่ <laughs> บ๊ายบายสบายดีบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไหลไหลงัวเลย